โอ้โห กองมนุนทึนทึก ได้เวลาจัดการแล้วนะฮะ ก็มีโอกาสได้หยุดพัก ก็สวัสดีนะอ้วนสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ดูความเยอะ ไม่มีเวลาไปจัดการสักทีนะครับ วันนี้ก็จะทำการเก็บแยก แล้วก็เปลี่ยนเป็นนะเงินนะ ก็ให้คัดแยกแล้วก็นำเอาไปขายนะครับ เอาขยะเอาเศษของเก่าไปขายนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จัดเตรียมไอ้รถขนย้ายแล้วนะ ตอนนี้ไปยืมรถเขามาอีกนะครับ 2 คัน กะว่าถ้าสมมุติผมก็จะใส่เต็มคันหนึ่งแล้ว จะไปขายแล้วทางนี้ก็จะให้คุณปุ้ยกับกัปตันพากันเก็บใส่ล้อไว้ แล้วเดี๋ยวผมมาผมก็จะเข็นไปเข็นขับไปขับไปขายเลยนะ เดี๋ยวเราขนขึ้นก่อนเด้อทุกคนนะ จ้า จ้า ยังไงดี จะล้มไหม เอาอะไรมาค้ำ ก็ไม่เคย นักรบนิรนาม เออ เยอะจัด ขนลังกระดาษ เอามาทำในร่มนี่ลูก แดดออกแล้ว ขยับมาทางนี้ดิ ปึ๊บ ขยับแดดไปทางนู้นแหละ หนูจะได้ไม่ต้องร่ม เฮ้ย งงเลย ขยับร่มไปทางโน้น หนูจะได้ไม่ต้องแดด เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกไหม เฮ้ย ถูกแล้ว ครับ ตรงนี้มันชื้น เอาตัวที่แห้งไปก่อน หลังนี้รถคันนี้ขนกระดาษอย่างเดียว เอาเยอะที่สุด ทับให้หมดเลยลังไม่ต้องนี่เสียดายเพราะมันยังมีอีกเยอะๆเรื่อยๆ ทับมารถ ครับก่อนล้อมันจะขาด รถเอามาเข้ามาทีละคันดิ เอามันเกะกะพื้นที่เราเอาออกก่อนเอาออกจากพื้นที่ก่อน
ค่ะ
ไอตัวไหนที่เราจะใช้เราค่อยเข็นเข้ามา เอาออกทีละคัน เอา มา มันจะได้ไม่ต้องเกะกะเวลาเราเดิน มา
น้ำตาล
ไป เก็บลังกระดาษก่อน ขั้นแรกเพราะเดี๋ยวมันเปียกไอ้พวกเนี้ย จะเปียก
แม่ เรื่องไม่ เล่นไอ้เครื่องนะของแม่
ตัวไหนมันชื้นแยกไว้ก่อนนะ ล้างไม่ต้องล้างไอ้พวกลังเบียร์ไม่ต้องทับลูก เอาไว้ใส่ไปขวด
เอาขยะออก
พ่อโดดเที่ยว1,000
ค่อยใส่ลังนี้ไปแล้วอ่ะ เจ้าก็ ใส่ล้ออีกอันนึงให้เต็มมันค่อยไปขายเลยเดี๋ยวมาค่อยสิเข็นแบบเอาไปขายเลยนะ เจ้าใส่ล้อไว้ กลัวแบบว่าไม่ทันฝน ไม่ใช่อะไรหรอก เผื่อฝนมา
ฝนมาแล้วก็เปียก
เปียกแล้วมันก็ไม่ได้ขายสักทีไงมันก็รกอยู่อย่างนี้ไง ใส่นี่ไว้เลยเดี๋ยวค่อยไปขายเลยเดี๋ยวค่อย กลับมาอีกรอบ พี่เจ้าก็เก็บไปเรื่อยๆรอแยกไปเรื่อยๆ นี่โอ้เฉพาะกระดาษนี่ก็จะเต็มคันนี้ละ สงสัยรอบนี้จะได้แต่กระดาษว่ะ
เอากระดาษไปก่อนแล้วค่อยเอาขวดไปทีละ
ฮะ เนาะ
ขย่อนเอา
เอาทีละสเต็ปเอาเนาะ เอางั้นก็ได้ งั้นมาทุบแกะกระดาษตัวไหนชื้นไม่เอานะเขาไม่คิดราคาให้เรานะ
งั้นก็แยกไปก่อน
แยกไปก่อน
ตัวชื้นไหนตัวชื้นมานี่มา
แยกไว้ เอาไว้บนเหมือนเดิม ถ้าเราทำแบบนี้มันจะได้ราคาดีกว่า ถ้าเราแบบเอาไปขายแบบ
เฮ้ย
ชื้น
โอ้เหลือศาสตร์
ขยะ
ขอขวดนั่นนะ ขวดน้ำจ้ะ ตัวชื้นเอามา ตัวชื้นไปใส่ลังให้เลยตัวชื้นแยกไว้ก่อน
ไม่ต้องใส่รถไว้เดี๋ยวใส่รถคือ ให้เจ้าใส่ถุงของไว้ก็ได้จะแยกแบบนั้นนะ แยกไว้กับพื้นก่อนเพราะมันแห้งปุ๊บเราก็วางไว้บนนี่แหละให้มันแห้งก่อน นี่ให้ดูจะทำให้ดูนี่ ตัวชื้นนี่เอาไว้แบบนี้เหมือนเดิมนี่ไว้เหมือนเดิมนี่ ให้มันแห้งก่อน
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวคนมาที่เลยก็ได้ กัน
อะไร ฮะ
เอามีดมาให้แม่หน่อย นี่ นี่ เอามีดให้แม่หน่อย
ใส่ให้มันเต็มไปเลย
แล้วทำไมมันงูอ่ะ
น่าจะได้สองน่าจะสองเที่ยวอะ
เฮ้ย
น่าจะสักสองเที่ยวอะ
นี่ที่หาตั้งนานนี่หว่า
น่าจะเที่ยวนี้น่าจะใส่พวก พอยัง จะได้ให้มันทับๆเดี๋ยวรัด
ไม่พอมันมีรังอีกหลายอันอยู่เอามาเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวหาเชือกมามัด
มานี่นะเดี๋ยวมา
มันชื้นหมดแล้วนะเธอ
ไป
ชื้นได้นี่เลย ขวดแดง เอาตัวที่หนักไปก่อน แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่
ดังดังดัง ดังดัง
โอ้แตกหมดเลย ถุงแตก ถุงแตก
ดังดัง ดังดัง
ถุงแตกถุงแตกถุงแตกใส่ลัง
เก็บไว้ทางนี้
เดี๋ยว เมื่อกี้มันแตก ใส่นี่ก่อนใส่ขวดก่อน
วันอาทิตย์จะเปิดไหม
เปิด เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ วันพุธเขาหยุด ร้านรับซื้อที่นี่เขาไม่หยุดวัน เสาร์อาทิตย์หรอกเขาขาย
วันอาทิตย์
วันธรรมดา ทำขายหยุดเฉพาะวันพุธ เราก็สอบถามเขาสิเราไปขายเขาบ่อยๆอ่ะ ไม่ใช่08 09ไป มีอะไรในนี้
05 ไม่มีเนาะ
มี ก็น่าจะมีลังตัวนี้ด้วยนะ เสียดาย ไม่ไร บังกล้องไว้ ทับไว้จะได้ไม่ร่วง เชือกรัดอีกรอบนึง อย่ารีบรีบอย่ารีบรีบ เอาแต่หนักๆไปก่อน นี่คือทำไอ้นี่หน่อย ไม่ได้ทับกระดาษมาล้างกระดาษใส่รถขนมไปเลย ลังมีอีกไหมหรือว่ามีแต่ตัวชื้นแล้ว
นี่ ตัวแห้ง ตัวแห้ง
เอามา เดี๋ยวไม่เสียเที่ยว ทับมาเลย จัดหนักจัดเต็มมาเลย เอาแม่ ใช่เลยหรอกถ้าไปเยอะเดี๋ยวมันจะร่วง มันไม่มีผ้าคลุมเนาะ ท่องเที่ยว เนาะ ท่องเที่ยวดีกว่า
มันเหลือแค่นี้เองนะกระดาษ
เที่ยวสองครั้ง
แค่นี้เองเมื่อกี้แผ่นหนึ่ง
ทับมาเลยพูดถึงของ เที่ยวเดียวไม่หมดหรอก
ได้
เราต้องไปหลาย ๆ เที่ยว เพราะว่าเราจะได้มีความสนุก
มีความสนุกด้วย จะไปกับพ่อเหรอ
ใช่
โอ้
ไปเที่ยว
เที่ยวอะนะไปขายของนี่เที่ยวเหรอ ถ้าเธอพับแต่กระดาษใส่ไปแล้วพอแล้ว เอาแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ให้คุณเก็บรอ
Down, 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 down. Down, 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 down.
มาไปกันก่อนอ้วนเรา ก็เดี๋ยว จะเอาไป ขายกันนะฮะก็รอบแรกก็ประมาณนี้แหละ ไม่อยากบรรทุกเยอะเดี๋ยวเพราะว่ามันจะทำให้มันร่วงเกลื่อนถนนเนาะเดี๋ยว
จะชนแม่
ยังไงเราก็ต้องมาสองเที่ยวอยู่แหละนะครับก็เลย รอให้คุณปุ้ยเขาเก็บทางนี้รอไป ผมก็จะ เอาไปขายกับหมูอ้วนไปหมูอ้วนเรา พอไหมนี่ ร่วงไหมนี่
ลูกก็เอาเชือกมัดรัดไว้
เกือบใครอ่ะ
เกือบพ่อ นี่ไงโอเคเยี่ยมเลย อะไรมันก็ฟิว หมดแล้วเนาะ พลาสติกเดี๋ยวค่อยไปทีเดียวเลยเดี๋ยวมันช่างไม่ได้ ไปเธอ ปิดให้หน่อยถือกล้องปิดให้หน่อย ตรงนี้ก่อน มาอ้วน
<laughs> โอเคค่ะ อ่ะ วางครึ่ง
อ่ะขึ้นนั่งห้ามเอาขาเข้าไปข้างในนะ ให้นั่งครับ
อ่าฮะ
นั่งครับแล้วก็จับโอเคได้ปะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไป
ครับ